เขาเป็นประธานบริษัท ทุกคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นลิปตา แต่เขาเป็นประธานบริษัทนะครับ ซึ่งผมเป็นลูกน้องเขา
น้องน้องเพื่อนพี่ชอบน้อง น้องน้องเพื่อนพี่ชอบนะ น้องน้องอย่าเพิ่งไปไหน หยุดคุยกับเพื่อนพี่ก่อนสักนาที
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ผมเบนซ์นะครับ กิตติธัช พรก่อ ตอนนี้กำลังศึกษาที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เอกประพันธ์เพลงคลาสสิกครับ
น้องน้องเพื่อนพี่ชอบน้อง น้องน้องเพื่อนพี่ชอบนะ น้อง
เริ่มจากผมเรียนดนตรีที่จุฬาใช่ไหมครับ ผมมีความสามารถด้านการทำเพลงป๊อปมาด้วยพอสมควร ก็เลยทำเพลงป๊อปให้อาจารย์ของผมอาจารย์ ชื่ออาจารย์ว่าอาจารย์กิตินันท์ชินสำราญครับ อาจารย์กิตเดอะวอยซ์แบบว่าทำเพลงให้เขาแล้วเขาแบบเฮ้ยเพลงนี้ดีมากเลยว่ะเบนซ์ขอเอาไปส่งให้พี่ๆเขาฟังได้ไหม พี่ๆที่เขาพูดเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ จนวันหนึ่งอ่ะผมกำลังขับรถกลับบ้าน มีคนโทรเข้ามา ผมก็รับสายปุ๊บบอกเออสวัสดีครับน้องเบนซ์อันนี้พี่แทนลิปตานะแบบโอ้โหเกือบรถคว่ำอ่ะพี่ <laughs> หักรถมาเกือบรถคว่ำเลย เวลาเราส่งเพลงเนี่ยเพลงจะดีไม่ดีเนี่ยถ้าเขาตอบกลับเนี่ยดี เพลงไหนเขาไม่ตอบแชทรู้เลยว่าไม่ดีให้ทำใหม่ได้เลย แต่เพลงไหนที่ว่าดีเขาจะตอบมาเลย ดีผ่านเอานี่แหละ แล้วก็เอาจริงๆ แล้วก็เอาไปเลย ส่วนพี่คัทเนี่ย ตอนเจอครั้งแรกเนี่ย ขรึมมาก มีความเป็นมาดเขาเป็นประธานบริษัท ทุกคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นลิปตา แต่เขาเป็นประธานบริษัทนะครับ ซึ่งผมเป็นลูกน้องเขา ผมอะไม่มีความรู้สึกว่า ผมเป็นศิลปินเลยนะ ถ้าอยู่ในค่ายด้วยนะพี่ อยู่ในค่ายไม่รู้สึกว่าผมเป็นศิลปิน ผมรู้สึกว่าผมเป็นน้องเขา เป็นลูกพี่แทนพี่คัทก็ให้ไปเดาเอานะครับว่าใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ <laughs> จริงๆผมเนี่ยนักแสดง3คนนะครับ ถ่ายทั้งวันนะ แต่งหน้า1ชั่วโมง2คนนั้นนะ ถ่ายฉากเดียว แต่งหน้า2ชั่วโมงนะครับ <laughs> ผมขอโทษพี่ผมหยอกเล่น ผมหยอกเล่นจริง เนียดเหรอครับเจอเนียดครั้งแรกรู้สึกไม่เก่งหนึ่งเราอายุเท่ากัน แต่เราจะมีความเกรงใจนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นรุ่นพี่เรา เขาเข้ามาก่อนเราเขารู้อะไรเยอะมากกว่าเรามากๆและเนี่ยเป็นเพื่อนที่น่ารักมากครับ ตอนผมไปถ่าย MV อะเนียดมาตั้งแต่ฉากแรกเลย เดินมาต๊อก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  <laughs> มานั่งรอผมตั้งแต่จนถ่ายเสร็จเลยพี่ถ่ายถึงทุ่มหนึ่งอะ มาตามมาช่วยบีบช่วยบิว รอรอมึงรออย่างนั้นแหละถูกต้องแล้วทำอย่างนั้นเลยดีดี มันมาจากตอนเรานั่งเขียนเพลงเนี่ยเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำเพลงแบบไหนดีโอเคมันไม่พ้นเรื่องความรักอกหักอะไรอย่างนี้แหละครับแต่ว่าการเล่าเรื่องมันมีการเล่าเรื่องที่เยอะมากอาจจะซ้ำกันเลยว่าจะลองทำเพลงที่เป็นเราเป็นสื่อกลาง เราจะไม่ใช่ตัวตนหลักแหละเราจะเป็นสื่อกลางจะไม่ใช่แค่เรารักเขาเขารักเราไม่แต่เราจะทำเพลงที่เรารักเพื่อนเราและเพื่อนเรารักเขาเขาไม่รักเราแต่เราอยากให้เขารักเพื่อนเรานี่งงอะดิงง <laughs> <laughs> งงเลย ถ้าไม่รีบลองแล้วใจจะแตกเอา ถ้ามึงไม่รีบไปจองน้องระวังจะมีหมานะฆ่าไปแดกเอา
ถ้าไม่รีบลองแล้วใจจะแตกเอา ถ้ามึงไม่รีบไปจองน้องระวังจะมีหมาในคาบไปแดกเอา
ผมคิดว่าท่อนเนี้ยถ้าไปเล่นคอนเสิร์ตจริงๆอ่ะมันจะเป็นท่อนที่สมมติเราร้องไป ถ้าไม่รีบลองแล้วใจจะแตกเอา ถ้ามึงไม่รีบไปจองน้อง ปิดเพลงแล้วให้คนดูตะโกนขึ้นมาหมาไปแดกเอา ขึ้นมาบนเวที <laughs> ผมคิดว่ามันจะได้ใช้จริงยังไงผมเลยมองผมบอกเวลาผมทำเพลงผมมองไประยะยาวๆว่ามันได้ใช้จริง
Oh, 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 yeah. น้องน้องเพื่อนพี่ชอบน้อง น้องน้องเพื่อนพี่ชอบนะ น้องน้องอย่าเพิ่งไปไหน หยุดคุยกับเพื่อนพี่ก่อนสักนาที น้องน้องเพื่อนพี่ชอบน้อง น้องน้องเพื่อนพี่ชอบ มากรู้เปล่าที่ยังไม่มีใคร ให้โอกาสเพื่อนพี่ได้ ไหม
ที่เพื่อนๆนั้นแกล้งมึงก็เพราะว่าเพื่อนนั้นหวังดี ที่เพื่อนๆนั้นช่วยมึงก็เพราะว่ารู้ว่ามึงน่ะมีดี ถ้าไม่รีบลองแล้วใจจะแตกเอา ถ้ามึงไม่รีบไปจองน้องระวังจะมีหมานะฆ่าไปแดกเอา เพราะไอ้หมาตัวนั้นไม่ใกล้ไม่ไกลและไม่ห่างจากมึงมากสักเท่าไหร่แล้วก็อย่าให้มันเตรียมได้โอกาส เวลาที่มึงยังเผลอและเวลาที่มึงยังเผลอนะเพราะไอ้หมาตัวนั้นมันคือพวกกูนี่แหละ
ถึงเวลาที่ต้องลองช่วยมันหรือเปล่า ถึงเวลาที่ต้องลองให้คุยกันดูไหม ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงไม่ได้ใจ คงต้องรวมพลังและช่วยมันตะโกน น้องน้องเพื่อนพี่ชอบน้อง น้องน้องเพื่อนพี่ชอบนะ น้องน้องอย่าเพิ่งไปไหน หยุดคุยกับเพื่อนพี่ก่อนสักนาที น้องน้องเพื่อนพี่ชอบน้อง น้องน้องเพื่อนพี่ชอบมากรู้เปล่าที่ยังไม่มีใคร ให้โอกาสเพื่อนพี่ได้ไหม
ขอบคุณครับ
ปกติเราชอบเพลงลิปตาไหม
โอ้ชอบมากครับสุดยอดวงลิปตาเนี่ยคือ อันดับหนึ่งของประเทศดีจริงๆวงนี้ ดีจริงๆครับ
มีเพลงไหนที่เราชอบบ้าง
โอ้ยชอบทุกเพลงลิปตาเนี่ยเราชอบทุกเพลงเลยนะครับเพลงไหนก็ดีไปหมดครับลิปตาทำอะไรเขาก็ดีไปหมดนะครับ
เพลงไหนที่เคยร้องให้พี่ๆลิปตาฟังไหมเพลงลิปตา
ไม่มีครับ <laughs> มีพี่มีร้องเพลง Bad Luck ครับ ชอบมากชอบ The Toys มากครับตอนนั้น <laughs> ผมล้อเล่นครับพี่ <laughs> ชอบมากเป็นการฟีทที่ลงตัวมากครับ สาวบางโพเอ้ย <laughs> ไม่มีอ้าวเพิ่งพูดตะกี้เลยดิ Bad Luck ลิปตาครับ
ไม่เคยมีดวงกับความรักสักเลย รักใครที่ไหนก็ทำเฉยๆไม่เคยสำคัญอะไร ไม่เคยมีดวงกับความรักสักที นานแค่ไหนที่ต้องเป็นอย่างนี้ อยากให้ฟ้าช่วยตอบฉัน ที
นี่เพิ่มเงินเดือนด้วยนะครับ <laughs> นี่ฉันเอง โอ้เพลงนี้ก็ดีครับ
นี่ฉันเอง คนนี้ นี่ฉันเองคนเดิมที่ยังรักเธอ นี่ฉันรอที่จะได้เจอ ยังรอที่จะพบเธอ นี่ฉันเอง คนนี้ นี่ฉันเองคนนี้
นี่ฉัน ผมหยอกเล่นพี่ผมหยอกเล่น <laughs> ต่อนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหบูมมากครับเพลงนี้ใครก็ต้องเอาไปร้องนะครับชื่อเพลงว่าอยากมีแฟนแล้ว
อยากมีแฟนแล้ว สักทีอยากมีแฟนแล้วสักทีอยากมีแฟนแล้ว สักทีอยากมีแฟนแล้วถ้าเป็นคุณก็คงดี อยากมีแฟนแล้ว no อยากมีแฟนแล้ว no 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 อยากมีแฟนแล้ว
<laughs> โอ้ได้เฉยเลยเว้ย ครับฝากค่ายของพวกเราด้วยนะครับ Kicks Records นะครับ แล้วก็ฝากทั้ง CEO ฝากทั้งศิลปินคนแรกนะครับ Genius Nova Makulia ฝากผลงานเพลงของผมด้วยนะครับ ที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้นี้นะครับ คือเพลงน้องนอนเพื่อนพี่ชอบนะครับ อยากให้ทุกคนช่วยฟังกันเยอะถ้าชอบก็ cover นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ใช้ ไปจีบคนที่คุณแอบชอบกันเลยครับผม <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ